เฮ้ย ปัญหาเรื่องของประเทศชาติกับปัญหาเรื่องของเด็ก ใครกันว่าแค่ต้องมาช่วยดูแลให้พวกเรา
เออ ก็ต้องเป็นรุ่นเราแหละ
เฮ้อ ปัญหาเยอะแยะไปไหมนี่ เห็นไม่มีใครเข้าใจเลย
แหลงถึงภูเก็ต ได้ยินแต่ชิโนยูโรเปียน มันคืออะไรวะ
โอ๊ย มันคือไรที่นี่
จากแรงบันดาลใจของคำพูดที่ว่า ปัญหาของเด็กบางทีผู้ใหญ่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เด็กกับเด็กมองกันออก ชุมพล แซ่ซุ่น เยาวชนผู้รักและหวงแหนวัฒนธรรมบ้านเกิด จึงเริ่มเข้ามาทำงานด้านเด็กและเยาวชน ตั้งแต่ตอนเรียนชั้นม.4 ชุมพลใช้ความเป็นเด็กที่เข้าใจเด็กด้วยกัน ทำกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย ทำให้เพื่อนในวัยใกล้เคียงกันเข้าใจและภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง และเริ่มมีบทบาทเรื่องงานด้านเด็กและเยาวชนเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ จากความเสียสละทั้งเวลาและแรงกายแรงใจในการทุ่มเทการทำงานด้านเด็กและเยาวชนมานานกว่า 7 ปี กระทรวงพม.ขอมอบรางวัลผู้เสียสละ เพื่อสังคม ให้กับนายชุมพล แซ่ซุ่น หนุ่มภูเก็ตคนนี้